สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังยาวครับและ เอฟ ซี ทุกท่านคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ครับทางช่องครับกสิพาท่านผู้ชมครับ ไปเบิ่งแนวทางครับในแนวทางสำหรับเลข เลขดับครับเนาะครับเลขดับสายแข็งพี่น้องครับสำหรับเลขดับสายแข็งครับ ในแนวทางเลขดับครับทางช่องก็ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมครับได้รับชมรับฟังครับตั้งแต่อยู่ในช่องเหน่งวังยาวพารวยเนาะครับเนาะก็บ่ได้นำเสนอต่อครับในช่องใหม่ครับวันนี้ก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับได้รับชมรับฟังครับ นำเสนอของเลขปู่ชัยภูมิเนาะครับเนาะสำหรับเลขดับสายแข็งครับหลายหางมากพี่น้องครับแต่ว่าเลขบ่มีเนาะครับเนาะถือว่าดับอยู่เอาอยู่ครับดับดับอยู่ทุกงวดครับดับอยู่ทุกงวดนะครับเนาะเลขบ่มีบ่มาบ่ออกครับ ครับอย่าเว้าหลายใจห่างครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแนวทางกันเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะทางช่องเนี่ยก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับสนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับ ซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับสำหรับเลขวิ่งเพิ่นกะแน่นอนนะครับเด้อสำหรับสถิติ งวดที่แล้วนะครับเนาะสถิติงวดที่แล้วครับนี่ของปู่ชัยภูมินะครับปู่ชัยภูมิครับเลขวิ่งบนล่างเพิ่นเม็ดเดียวครับก็คือหนึ่งครับ ในหนึ่ง บนล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมาออกอีหลีครับที่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะสำหรับแนวทางเพิ่นครับ เพราะว่า ใหญ่มาสองไม้ครับบ่ได้เอามานำเสนอครับอยู่ช่องเหน่งวังยาวพารวยได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมอยู่นะครับเนาะสำหรับเอซี่เก้าสี่หกครับสำหรับเลขสายดับนะครับเลขดับของปู่ชัยภูมิครับ ส่วนเลขดับเพิ่นครับเลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะไม่น่าลงทุนงวดที่แล้วครับดับบนดับล่างครับเพิ่นว่าดับลงดับล่างครับก็คือหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง เก้า เก้า สอง สาม ห้า ห้า สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สาม สาม หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าครับพี่น้องครับ ในงวดที่แล้วครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ กับบ่มีจักโตพี่น้องครับก็ถือว่าดับอยู่เนาะครับเนาะและเลขวิ่งเลขวิ่งแล้วก็เลขวิ่งบนล่างเข้าไปที่หนึ่งครับก็ถือว่าเลขวิ่งเข้าเลขดับก็อยู่เนาะครับเนาะเลขดับอยู่ครับมันให้เลขวิ่งกับเลขดับครับก็ถือว่าแม่นนะครับเนาะเลขดับเพิ่นครับบ่มีเลขล่างออกไปที่ เลขล่างออกที่ เลขล่างออกที่ หนึ่งเจ็ดโอ้หนึ่งเจ็ดออกบนนะครับเนาะพี่น้องครับหนึ่งเจ็ดออกบนซับสี่หนึ่งเจ็ดออกบนครับเลขล่าง เลขล่างออกหกหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เลขดับเพิ่นบ่มีจักโตมีจักหางครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับสำหรับปู่ชัยภูมิครับปู่ชัยภูมิครับเพิ่นให้มาครับสำหรับเลขดับเพิ่นเนาะครับเนาะ เลขดับเพิ่นเลขไม่น่าลงทุนครับเพิ่นว่าเลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะเพิ่นก็ให้มาครับ สำหรับแนวทางเลขวิ่งของเพิ่นครับเพิ่นให้มาสองเม็ดเดียวครับบนล่างครับสองเม็ดเดียวนะครับเนาะสายวิ่งครับสายวิ่งนะครับเนาะจะพิจารณาเบิ่งครับสายวิ่งครับ เลขวิ่งบนล่างเพิ่นก็คือสองครับเพิ่นให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับต้องมีต้องมากครับส่วนเลขฝันมันมัก สองหก สองห้าครับสองห้า ศูนย์สองห้า หนึ่งสองห้าครับ แต่เลขวิ่ง ชอบไปที่สองเม็ดเดียวครับ เลขวิ่งจากสถิติของเลขปู่ชัยภูมิครับเลขวิ่งสถิติเพิ่นนี่เข้าครับเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่ายังแม่นอยู่นะครับเนาะแต่ว่าเลขจับคู่นี่จับคู่นี่ก็สิมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับแล้วพ่อพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นว่างบ่หลายหางครับจากสถิติเนาะครับเนาะ ผู้ใดชื่นชอบในเลขสองห้า ศูนย์สองห้า หนึ่งสองห้ากะไว้พิจารณาเบิ่งครับแคปหน้าจอเบิ่งก็ได้ครับสำหรับเลขแนวทางเพิ่นครับ ครับแต่ว่าแนวทางเลขวิ่งก็ยังเดินดีเดินต่อครับส่วนที่เลขที่เอามานำเสนอทำช่องมือนี้ครับก็คือเลขไม่น่าลงทุนครับเลขบ่น่าลงทุนเลขบ่น่าลงทุนในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็คือ เลขดับบนล่างนะครับเด้อเพิ่นดับให้ทั้งบนทั้งล่างครับก็คือสอง สาม สาม สอง สาม เก้า เก้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สาม สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า แปด เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ครับนี่ครับสำหรับแนวทางครับแนวทางเลขดับเพิ่นเนาะครับเนาะเลขดับของปู่ชัยภูมิครับจากการพิจารณาเบิ่งครับเลขแนวทางเพิ่นก็คือว่าการเดิน เลขดับเพิ่นเลขเลขไม่น่าลงทุนครับถือว่าเลขไม่น่าลงทุนครับอยู่ในกองฉลากครับบ่มีเลขดับเนาะครับเนาะพ่อพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นเลขไม่น่าลงทุนครับ ทางแอดกะในสูตรล่างครับในสูตรล่างในสูตรล่างของแอดมีเจ็ดสามสามเจ็ดกับห้าหนึ่งหนึ่งห้ากะสิ กะสิได้เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าตัดออกนะครับเนาะกะสิตัดออกครับกะสิเบิ่งตามสถิติของหลวงปู่ครับหลวงปู่เพิ่นทั้งภาคอีสานครับปู่เพิ่นเก่งก็มีนะครับเนาะกลับมาเป็นแนวทางเฮาครับเพราะว่าสูตรมันมี มันมีหาหนึ่งกับเจ็ดสามกะสิได้ พอตัดก็ตัดออกคือว่าครับเพราะว่า เพราะว่าชื่นชอบในเลขดับเพิ่นครับพอเบิ่งติดตามเลขแนวทางเลขดับเพิ่นมานานนะครับพี่น้องครับ มานานเรายังบ่พลาดจักเที่ยไหมพี่น้องครับมาฮอดงวดนี้ครับท่านผู้ชม เอฟ ซี เก่าครับสีหูครับเคยเห็นอยู่ครับเพราะว่าได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับสำหรับในช่องเหน่งวังยาวพารวยนะครับเนาะช่องเก่าครับช่องเก่าเขาได้ลงแนวทางเลขดับของปู่ชัยภูมิให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับสำหรับแนวทางเลขดับนี่ครับเลขดับครับเนาะย้ำอีกครั้งแนวทางเลขดับครับ เลข ของปู่ชัยภูมิครับกับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเลขวิ่งบนล่างก็คือสองครับสองให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะส่วนเลขฝันก็คือสองห้า ศูนย์สองห้า หนึ่งสองห้านะครับเนาะผู้ใดชื่นชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งครับส่วนเลขที่ไม่น่าลงทุนเลขดับบนล่างก็คือสอง สาม สาม สอง สาม เก้า เก้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สาม สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า แปด แล้วก็เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ครับเพิ่นกลับล่ำกลับตัวให้พร้อมเลยนะครับเนาะผู้ใดชื่นชอบในเลขวิ่งของปู่ชัยภูมิครับ แคปหน้าจอไว้ผู้ใดชื่นชอบในเลขเลขฝันเพิ่นก็แคปหน้าจอไว้ผู้ใดชื่นชอบในเลขไม่น่าลงทุนเนาะครับเนาะไม่น่าลงทุนครับกับพิจารณาเบิ่งไว้ไว้ตัดกับเลขดังเลขทั้งเลขเนาะครับเนาะกับแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับเด้อนี่ครับสำหรับแนวทางเลขปู่ชัยภูมิเลขไม่น่าลงทุนครับนี่ครับในคลิปนี้ครับก็เอามานำฝากท่านผู้ชมครับสุภูคนครับก็คือเลขไม่น่าลงทุนของปู่ชัยภูมิเนาะครับเนาะก็คือเลขดับบนล่างนะครับเนาะบนบนล่างครับเป็นกลับให้พร้อมครับไปกลับพร้อมครับ ก็คือว่าให้พิจารณาเบิ่งครับเลขมีทั้งเขามีทั้งหลุดในกองฉลากบ่มีเลขดับบ่มีอันนี้นะครับเด้อแต่ว่า ไม่น่าลงทุนคือเรามีมาจักเทียครับเรามีมาจักงวดครับที่ว่าไม่น่าลงทุนนะครับเนาะสำหรับไปปู่ชัยภูมิครับ ก็จะได้ขอบคุณทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเนาะในช่องเหน่งวังยาวครับจังใดที่ใครที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดแนวทางดีๆนะครับที่ทางช่องนำเสนอครับทั้งเลขสูตรเลขคำนวณและเลขเด็ดดังทั้งภาคอีสานมานำเสนอให้ท่านผู้ชมสุภูคนครับในทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้ทุกคนครับมีโชคมีลาภวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สู่ผู้สู่คนครับ ในคลิปนี้กะทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะเดินทางมาในแขวขาดปลอดภัยครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพรไหมครับขอสวัสดีครับ